สวัสดีครับ พบกับผมปอน Online to Easy อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล้องตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ที่เป็นตัวที่ใช้อยู่ แล้วก็เป็นตัวที่ชอบมากตัวหนึ่งนะครับ ทำไมถึงชอบตัวนี้อ่ะเรามาฟังกัน ตัว อี โอ เอส หกร้อย ดี เนี่ยมันออกมานานแล้วนะครับ สิบ กว่าปีแล้วล่ะ ตัวนี้เป็นกล้องของ Canon ที่เป็น DSLR นะครับ คำว่า DSLR ก็คือมันเป็นกล้องมีกระจก ในนี้จะเห็นว่ามีกระจกแบบนี้ เมาส์ตัวนี้จะเป็นตัวเมาส์ EF นะครับ ตัว body เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกธรรมดาเลยนะครับ มีอุปกรณ์ค่อนข้างครบ ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นของช่างภาพนะครับ เป็นตัว entry level นะครับ เป็นตัวล่างๆแหละ ราคาไม่แพงนะ ผมถือว่ามันก็ครบตามที่เราต้องการใช้นะครับ อ่ะ มาดู body ตรงนี้ ตัว body นะครับ ตัว หกร้อย ดี ตัวนี้มีจอพับแล้วหมุนได้แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ได้ดีเลย ด้านข้างมีตัวเป็นตัว ยู เอส บี ซึ่งตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี รุ่นเก่าหน่อยนะครับ หาสายอาจจะยากนึง ตัวนี้เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ต่อเอาภาพออกได้นะครับ พอร์ตเสียบรีโมทกับพอร์ตไมโครโฟนนะครับ ซึ่งเวลาคนถ่ายวิดีโออ่ะ เอาสายเสียงเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มก็ยังเป็นลักษณะของตระกูลรุ่น สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ หกร้อย หกร้อยห้าสิบ พวกนี้ลักษณะปุ่มจะคล้ายกันหมดนะครับ ตัวนี้คือลำโพงตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะไม่มีหน้าจอนะครับ ถ้าเป็นตัวเลขสองตัวก็จะมีหน้าจอ แต่ตัวนี้จะไม่มีปุ่มเปิดปิดก็จะใหญ่ๆแบบนี้ ถ้าเรากดตัวนี้แฟลชก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ยังพอใช้ได้สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ถ่ายวิดีโอได้ มีจอหมุนนะ มีจอหมุนแบบนี้ มี เอช ดี เอ็ม ไอ มี ยู เอส บี ที่สามารถต่อทำเป็นเว็บแคมได้นะครับ หรือต่อไลฟ์สดได้ แต่โฟกัสบอกไว้ก่อนนะครับ โฟกัสจะโฟกัสไม่ได้นะครับ โฟกัสไม่ดีเท่าตัวรุ่นใหม่ๆ การ์ดอยู่ด้านข้างใช้งานสะดวก ใส่ขาตั้งเวลาเปิดเปลี่ยนได้เลย ตรงนี้ถือว่าดีมากนะครับ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่อยู่ข้างล่างจะเป็นก้อนใหญ่ ถ้าเกิดว่าใครใช้อย่างผมใช้ตัว เอ็ม ห้าสิบ อยู่ เวลาใช้ตัว เอ็ม ห้าสิบ แบตมันจะเล็กกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะใหญ่กว่า แล้วก็ตัวช็อตจะเยอะกว่า ตัวนี้น่าจะประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อย กว่าๆ ถ้าเป็นตัว อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ จะประมาณ สามร้อย นะครับ Live View ได้ไหม กดได้นะครับ กดได้ กด Live View ตัวนี้ จะได้แบบนี้ขึ้นมานะครับ Live View ได้แต่มันไม่โฟกัสนะครับ มันไม่โฟกัส เพราะฉะนั้นถ้าจะโฟกัส มันไม่ได้โฟกัสต่อเนื่องนะครับ ถ้าโฟกัสเราจะต้องกดโฟกัสทีนึง อย่างนี้ มันถึงจะเริ่มโฟกัสนะครับ แล้วก็ปล่อย อ่า ประมาณนี้ มันไม่ได้โฟกัสตลอดนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย ตัว ระบบโฟกัสยังไม่ได้เป็นไฮบริดนะครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้มีจุดโฟกัสเยอะแบบพวก mirrorless รุ่นใหม่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นตัวโฟกัสนี่จะมีปัญหา ถ้าเราเทียบกับ หกร้อยห้าสิบ ดี กับ เจ็ดร้อย ดี ตัวนั้นจะโฟกัสดีกว่า จอหมุนเหมือนกัน มีไมโครโฟนเหมือนกัน แต่ หกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย ขึ้นไปจะโฟกัสดีกว่าในระบบ Live View นะครับ สิ่งหนึ่งที่เจอของกล้องกล้องรุ่นเก่าๆก็แล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนส่วนใหญ่ จอนะครับ จออาจจะมืดอย่างนี้นะครับ เห็นไหมถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดว่าเราดูพื้นผิวสีขาวเราจะเห็นว่ามันจะมืดลงนิดนึงแบบนี้ แต่ตัวนี้ถือว่าไม่มากนะครับ มีปัญหาไหม ถ้าเราดูจอเป็นหลักนะครับ ดูตัวจอเป็นหลัก ตอนกลางวันอาจจะมีปัญหากลางแดด มันจะดูยากนิดนึง แต่ตัวนี้มันจะมีช่องมองภาพ เห็นไหมครับ ความเร็วของช่องมองภาพเนี่ย มันไม่ได้เป็นตัว อี วี เอฟ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เป็นอิเล็กทรอนิกส์ มันจะไม่หน่วง แล้วมันจะเห็นชัด อ่า สิ่งที่ชอบคือตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีปัญหาน้อยกับจอตัวที่มันมืดลงนะครับด้วยความที่เลนส์ตระกูล อี เอฟ ของตัว Canon อี โอ เอส เนี่ย มันผลิตมานานมาก ตั้งแต่สมัยเลนส์กล้องฟิล์มเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยกล้องฟิล์มมาเป็น สิบยี่สิบ ปีแล้ว เพราะฉะนั้นตระกูลนี้เมาส์ตัวนี้จะมีเลนส์ให้ใส่เยอะมากนะครับ เยอะ เยอะจริงๆนะครับ ผมจะบอกเยอะจริงๆ อย่างตัวนี้เป็น สิบแปดห้าห้า เป็น อี เอฟ เอส นะครับ เพื่อนๆหลายคนจะสงสัยว่ามันจะมี อี เอฟ อี เอฟ เอส อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ตัวนี้จะเป็นตัว อี เอฟ นะครับ เขาจะเขียนตรงนี้ว่าเป็น อี เอฟ อี เอฟ Mount ส่วนตัวนี้จะเป็น อี เอฟ เอส นะครับ แล้วต่างกันยังไงนะครับ อี เอฟ กับ อี เอส อี เอฟ กับ อี เอฟ เอส ต่างกันยังไงนะครับ อี เอฟ มันจะเลน มันจะเป็นเลนส์สำหรับกล้องตัวคูณนะครับ ตัวเซ็นเซอร์จะเล็กกว่ากล้องที่เป็นตัว full frame อ่า นะครับ เวลา เวลาที่เราถ่ายรูปหรือใส่เลนส์เนี่ย เราต้องคูณ crop factor เข้าไปด้วย แต่ถามว่าใส่ด้วยกันได้ไหม ใส่ได้นะครับ ดูจุด mark สีขาวตรงนี้ กับตัวจุด mark สีขาวตรงนี้นะครับ ก็จะใส่และใช้งานได้นะครับ ถ้าเป็นตัว อี เอฟ เฉยๆ อย่างตัวนี้จะเป็น ห้าสิบ มิล ตัวนี้ก็เป็นตัวเลนส์ตัว Popular ตัวหนึ่งของตัว Canon ครับ ห้าสิบ มิล หนึ่งจุดแปด เอส ที เอ็ม เป็น อี เอฟ นะครับ สาเหตุก็เพราะว่าตัวนี้ให้คุณภาพค่อนข้างดี ราคาไม่แพงนะครับ เป็นเลนส์ normal แต่เมื่อใส่กับตัวนี้ อ่ะ ตะกี้เป็นจุดขาว แต่ตัวนี้จะเป็นจุดแดงนะครับ จุดแดงตรงจุดแดงนะครับ ใส่แบบนี้เข้าไปแล้วหมุนทิศเดิมนะครับ ตัวนี้จะ ทำตัวนี้เป็น เอส ที เอ็ม เพราะฉะนั้นเวลาทำงาน จะไวกว่านะครับ จะไวกว่า จะ smooth กว่า เวลาถ่ายวิดีโอ มันจะเงียบแล้วไม่มีเสียงนะครับ อ่า แล้วก็จะไว เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ใส่ได้ แต่ถ้าใส่กับกล้องตัวนี้นะครับ กล้องตัวคูณอย่างประเภท หกร้อย ดี แบบนี้ครับ มันจะต้องคูณ หนึ่งจุดหก นะครับ ของ Canon จะคูณ หนึ่งจุดหก มันจะได้ระยะประมาณ แปดสิบห้า มิล ก็ เป็นระยะกลายเป็นระยะ tele สามารถเอาไปถ่ายคนได้ตัวนี้นะครับ ห้าสิบ มิล แต่ถ้าเราย้ายจากเลนส์ตัวนี้ไปใส่กล้อง full frame อย่างปัจจุบันเป็นตระกูล R อะไรพวกนี้ครับ ก็จะต้องกลายเป็น ห้าสิบ มิลปกตินะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของตัวนี้ก็คือว่ามันถูกออกแบบมา กับเลนส์ตระกูลยุคนั้นอยู่แล้วนะครับ ทำให้ เวลาถือน้ำหนักเลนส์มันจะพอดีนะครับ ขนาดมันจะพอดีกัน ถ้าเกิดว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างคนใช้ตระกูล M จะรู้สึกว่าต้องใช้อะแดปเตอร์ แล้วตัวเลนส์มันจะใหญ่มันจะหนัก แต่ถ้าตัวนี้มันจะค่อนข้างสมดุล สมดุลมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว สิบยี่สิบสอง เป็นอุลตราโซนิกนะครับ เป็น อี เอฟ เอส เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จะเป็น internal focus นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะขยับแค่ข้างใน ถ้าเราใช้กับตัวใหญ่ๆไปเลยนะครับ อย่างพวก เจ็ดสิบสองร้อย สองจุดแปด เราจะได้แบบนี้นะครับ จุดแดงครับ ตรงนี้เป็นตัว อี เอฟ นะครับ บอดี้ก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งเวลาถือหิ้วมันจะได้แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสมดุลนะครับ อ่า เป็นตัวนี้ไป ทีนี้เรามาสรุปนะครับ ข้อดีที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้ก็คือตัวนี้มันจะมีรีโมทแฟลชนะ เวลาเราใช้แฟลชที่เป็นตัว Canon ถ้าใครใช้แฟลช Canon อยู่แล้วนะครับ ตัวพวกนี้มันจะ control มันจะ control แฟลช ทำเป็นรีโมทนะครับ เป็น wireless flash แล้วก็ control ได้ว่าจะเอาแฟลชหัวกล้อง เป็น main หรือจะเอาเป็นคู่นะครับ ระหว่างตัวนี้กับตัวแฟลชหัวกล้อง หรือจะเอาตัวนี้ออกอย่างเดียว ตัวนี้ไม่ออก หรือจะเอาตัวนี้ออก หรืออัตราส่วนเท่าไหร่ เช่น หนึ่งต่อหนึ่ง หนึ่งต่อสองนี่ครับ ตัวนี้ หกร้อย ดี เนี่ย ถือว่าเจ๋งมาก เพราะว่ามันทำแบบนั้นได้ด้วยนะครับ ในขณะที่ถ้าเราใช้ เอ็ม ห้าสิบ เนี่ย จะทำไม่ได้นะครับ เอ็ม ห้าสิบ จะไม่มีนะครับตัวนั้น เพราะฉะนั้น ถามว่าตัวนี้เป็นตัวที่น่าเล่นไหม ก็เป็นตัวเริ่มต้นที่น่าเล่นตัวหนึ่งนะครับสำหรับ หกร้อย ดี แต่ถ้าใครมีงบประมาณนะครับ ถ้าใครมีงบประมาณที่มากขึ้นนะครับ จะขยับไปเล่นพวก หกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย แบบนั้นไปเลย ก็จะดีกว่า สิ่งที่ได้เพิ่มเติมก็คือ ตัวนี้มันทัชหน้าจอไม่ได้ครับ แต่ถ้าเป็น หกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อย พวกนี้ขึ้นไปมันจะทัชได้นะครับ โฟกัส หกร้อยห้าสิบ จะโฟกัสดีกว่า อย่างอื่นจะคล้ายๆกันนะครับ ถ้าไป เจ็ดร้อย ได้ ก็จะได้ครอบคลุม มากกว่านะครับ ถ่ายวิดีโอได้ดีกว่า แต่ สำหรับตัวนี้ถ่ายภาพนิ่งที่ สิบแปด ล้าน ถือว่าดีไม่ ไม่น้อยหน้าใครนะครับ เอางี้ดีกว่า ผมถ่ายกับตัว เอ็ม ห้าสิบ อะ ผมถ่ายกับตัว เอ็ม ห้าสิบ นะครับ มันก็จะ คือถ่ายพร้อมกัน ผมใส่เลนส์ tele ไว้กับตัวนี้ ใส่เลนส์ wide เลนส์ normal ไว้กับตัว เอ็ม ห้าสิบ เนี่ย ถ่ายมาแล้วก็แบบตั้งเวลาให้ตรงกันนะครับ เราหยิบถ่ายสลับกันเลย เวลาเอาไฟล์มาดูในคอมเนี่ยครับ เราแยกไม่ออกเลยว่าตัวไหนเป็นของตัวไหน เพราะว่าไฟล์มันใกล้เคียงกันมากนะครับ ถือว่าดีมากๆตัวหนึ่งนะครับ ก็สรุปว่าเป็นกล้องตัวหนึ่งที่ยังน่าใช้อยู่นะครับสำหรับเด็กๆน้องๆเอาไปฝึกใช้งานหรือใครจะเอาไปทำเป็นกล้องสำรองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะจริงจังกับวิดีโอหรือใช้งานให้มันดูเป็นมืออาชีพจริงๆนะครับ ขยับขึ้นมาอีกสักรุ่นสองรุ่นนะครับ คุณจะได้วิดีโอ คุณจะได้ระบบการถ่ายวิดีโอที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็การ โฟกัสที่ดีขึ้นในโหมด Live View นะครับ แล้วก็มีจอทัชสกรีนด้านหลังนะครับ ผมฝากตัวนี้ไว้นะครับกับตัวกล้อง หกร้อยดี นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ